CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน ไอ ที สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคการใช้งาน ไลน์ ครับ กับวิธีการใช้ Face ID หรือสแกนใบหน้าแทนรหัสผ่านใน LINE Pay นะครับ ต้องบอกว่า LINE Pay เป็นอีกหนึ่งแอปยอดนิยมนะครับในการใช้จ่ายเงินนะครับ เรียกว่าแอป Wallet นะครับ แต่ในส่วนของใครที่ใช้งานมือใหม่เนี่ยอาจจะพบปัญหาเหมือนพี่ก๊อฟก็คือเวลาจะใช้งานใช้จ่ายเนี่ยต้องมานั่งกดรหัสผ่านนะครับมันเสียเวลาใช่ไหมครับซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะลืมด้วยเพราะไม่บางคนอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยใช่ไหมบางครั้งพอจะนึกเอ้ยรหัสอะไรนะครับซึ่งเราสามารถไปตั้งค่านะครับให้เขาใช้งานผ่านสแกนใบหน้าหรือ Face ID ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการตั้งค่า Face ID แทนรหัสผ่านใน LINE Pay ครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคครับวิธีการตั้งค่า Face ID หรือสแกนใบหน้าแทนรหัสผ่านใน LINE Pay ครับเริ่มต้นก็คือเข้าไปที่ LINE ครับเข้าไปที่ LINE ก่อนนะครับ จากนั้นมาที่หัวข้อ Wallet ด้านขวานะครับมุมล่างนะครับด้านขวามุมล่างนะครับเห็นไหมครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับเนี่ยนะครับ Wallet นะกดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็กดไปที่ LINE Pay ครับ LINE Pay ด้านบนที่เป็นยอดเงินตอนนี้นะครับอ่ากดเข้าไปได้เลยครับ LINE Pay ตรงนี้นะแตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามาเนี่ยทุกทีเราจะต้องใส่รหัสผ่านใช่ไหมครับอ่าเราคราวนี้ก็จะมีรหัสผ่านกับ Face ID นะครับเราสามารถตั้งค่านะครับเริ่มต้นก็คือใส่รหัสผ่านที่เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้า LINE Pay นะครับให้มาที่รูปฟันเฟืองด้านบนครับมุมขวาฟันเฟืองด้านบนมุมขวานะครับตรงนี้นะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับเนี่ยครับการตั้งค่านะครับแตะเข้าไปครับ จากนั้นมาที่หัวข้อรหัสผ่านนะครับที่เป็นรูปในตัวของแปกุญแจนะครับรหัสผ่านนะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับรหัสผ่านนะครับแตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นเลือกใช้ Face ID ครับใช้ Face ID เห็นไหมแตะเปิดได้เลยครับ ให้เรายืนยันรหัสผ่านอีกครั้งครับจากนั้นเมื่อเราเปิด Face ID แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับคราวนี้เรากดปิดไปนะครับอ่ะปิดไปเลยปึ๊บ กดเข้าใหม่ครับ นี่นะครับเราก็แตะไปที่ในส่วนของ LINE Pay ครับปึ๊บ เห็นไหมครับสแกนใบหน้าแล้วก็สามารถเข้าได้เลยเห็นไหมนี่ข้อดีนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราต้องมานั่งเสียเวลากดรหัสผ่านนะครับหนึ่งเสียเวลาสองก็คือไม่ปลอดภัยด้วยเผื่อใครอยู่ด้านหลังก็จะเห็นรหัสผ่านนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยชอบตั้งรหัสผ่านในส่วนของการใช้รหัสผ่านหกหลักเนี่ยรหัสของตัวเครื่องกับรหัสของ LINE Pay เนี่ยเหมือนกันถ้าเกิดเขารู้แล้วเขาเห็นเนี่ยเขาก็เดาถูกแล้วว่าเกิดเขาขโมยโทรศัพท์ออกไปเนี่ยเขาก็สามารถเอาตัวรหัสผ่านหกหลักเนี่ยมาใช้งานได้นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ง่ายขึ้นกว่าเดิมและปลอดภัยยิ่งกว่าเดิมนะครับใครที่ใช้งาน LINE Pay อยู่นะครับก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปและที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ